ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure ใน patch คริสต์มาสกันนะครับคริสต์มาสโอ้ลิ้นพันตั้งแต่ต้นคลิปเลยขออภัยนะครับอ่ะก็นี่เป็น patch คริสต์มาสที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น patch แปดจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกเนาะพี่จะเรียกเป็น patch คริสต์มาสแล้วกันจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ จะมีเป็นอีเวนท์ที่เป็น Frozen Portal ตัวนี้มานะครับ ก็จะเป็นการฟาร์มดาวเนาะวันนี้จะพูดถึงการฟาร์มดาวแล้วก็เรื่องของประตูด้วยนั่นเองนะครับนี่เลย อย่างแรกนะครับดาวคืออะไรนะครับจะดาวเนี่ยเจ้าดาวเนี่ยจะเหมือน candy นะครับแต่ฟาร์มเนี่ยต่างกันนิดหนึ่งนะครับตรงที่มันจะเปลี่ยนจากการลงเป็นแบบ Infinity แบบ candy ของฮาโลวีนนะครับเป็นการลง challenge อ่ะก็พอกดมันที่โหมด play เนาะอ่ะตรงนี้นะครับมันก็จะว้าร์ปมาตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีตรงนี้เป็นอีเวนต์เนาะอ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกของดาวนั่นเองนะนี่เลยนะครับตัวที่เราจะได้ก็มีทั้งหมดน่าจะห้าตัวนะครับเป็นเอ่อ L L D S S D น่าจะชื่อว่า S D นะครับไม่แน่ใจว่าจากเรื่องอะไรพี่จำไม่ได้แล้ว แล้วก็จะมีเป็นเอ่อคูคูกะอะไร อะไรสักอย่างพี่จำชื่อไม่ได้แล้วขออภัยจริงครับขออภัยจริงนะครับอันนี้ขอขอขอโทษเลยนะครับก็คือเป็น เอ่อตัวกระจกกระจกเงาน้ำแข็งของนารูโตะนะครับที่ตอนภาคเด็กอ่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาคเด็กนะครับอ่ะก็ที่เป็นผู้ชายนะครับแต่รูปร่างเหมือนผู้หญิงเนาะอ่ะกระจกกระจกน้ำแข็งอะไรสักอย่างพี่จำชื่อไม่ได้จริงขออภัยนะครับลืมอีกแล้วอ่ะแล้วก็จะเป็นโทชิโร่นะครับโทชิโร่จากเรื่องบีทเนาะนี่ก็เป็นของอีโวนะครับแล้วก็เป็นโทโดโรกินั่นเองอ่ะก็จะสามารถหาได้จาก Frozen Star ตัวนี้นั่นเองนะแล้วก็มีตัวรับด้วยนะครับก็คือ ดี โอ เนาะณตอนนี้พี่ได้เป็น ดี โอ มาแล้วนะครับไปเอา ไอ ดี แรกมาก็ ไอ ดี Noob to pro เราแลกไปแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าจะโดนดึงคืนไหมถ้าโดนดึงคืนก็ซวยไปนะครับก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องทำใจนะครับอ่ะโอเคเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับในการเปิดไข่พวกนี้ก็จะมีโอกาสได้เป็น skin นะครับส่วนตัวละคร mythic ก็จะการันตีเนาะว่าเปิดสี่ร้อยลูกได้นั่นเองก็เหมือนจับเจ้า candy จากฮาโลวีนเลยนะครับอ่ะก็ของ Evo ก็จะมีประมาณนี้เนาะสี่ชิ้นนะครับส่วน ดี โอ มัน Evo ให้เลยนะครับก็คือไม่ต้อง Evo ก็เล่นได้เลยนะแล้วก็จะมีเป็น demon อันนี้จะเป็นของ เอลเดส เอสเดส เอสเดส ชื่ออะไรวะพี่จำไม่ได้แล้วขออภัยจริงนะครับก็ ใครรู้ข้อมูลตัวละครก็พิมพ์ไม่ได้นะครับอ่ะก็แล้วแต่เราจะชอบคอมเมนต์เลยเนาะ <laughs> เริ่มมัวไปหมดแล้วอ่ะมาต่อกันที่การลง challenge นะครับทำยังไงให้ได้ portal เนาะก็เป็นหัวข้อนี้แล้วกันนะครับง่ายๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงว่า portal ทำอะไรได้นะครับการลงหา portal พี่จะเรียกเป็นประตูได้ไหมเรียกเป็นประตู warp แล้วกันนะครับประตู warp ลงฟาร์มดาวนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องลงก็คือด่านแบบนี้นั่นเองนะครับหรือว่าใครขี้เกียจจะหาแบบพวกนี้ก็ไปหาคนที่เขามี ประตู rank สูงๆนะครับหรือว่า tier สูงเข้านั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงประตูกันก่อนแล้วกันเนาะในหมวดหมู่ของประตูวาร์ปนะครับจะอยู่ในโหมดของ Portal ไปเลยนะครับก็จะเป็นโหมดแยกมาเลยเหมือน skin เนาะอ่ะแล้วก็เหมือน relic นี่เองนะครับจะไม่ไม่อยู่ในโหมด all หรือเปล่านี่ไม่อยู่นะครับนี่โอเคมันก็จะแยกเป็นสามหัวข้อใหญ่ไปเลยนะครับสำหรับ Portal เนี่ยก็จะมีเป็นสอง Portal นะตอนนี้นะครับจะมี Final Disc ตัวนี้จะเป็นของด่านโจโจ้นะครับเป็นด่านโจโจ้เนาะเวลาเราลงเนี่ยเราจะได้สองร้อยเพชรชัวร์ๆนะครับสองร้อยเพชรแน่นอนถ้าเราไปลงกับคนอื่นแต่ว่าถ้าเราเปิดลงเองก็จะได้เป็นของในนั้นด้วยนั่นเองนะอ่ะนี่นะครับใน Portal เนี่ยก็จะมีเป็น tier แต่ละ tier แยกๆกันนะครับก็จะมีตั้งแต่ tier หนึ่งจนถึง tier สิบสองน่าจะใช่นะครับอ่ะการที่เราจะหา tier ที่สูงๆได้เราจะจำเป็นจะต้องลงประตูที่มัน tier สูงเนาะการลง portal พวกนี้นะครับจะมีโอกาสลงได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับครั้งที่สามนี่ครั้งสุดท้ายเนาะถ้าเราแพ้ครั้งสุดท้ายประตูก็จะหายไปเลยนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ได้ของอะไรเลยเนาะนี่นั่นเองก็จะมีเป็น Secret Portal ด้วยเนาะก็จะเป็นประตูลับนะครับประตูลับเราจะได้เป็น L d หรือว่าเอ่อ S D เอ่อ Ice Queen แล้วกันที่เป็น Ice Queen ง่ายดีนะครับเป็นตัวนี้มานั่นเองนี่เลยได้ชัวร์ๆนะครับสำหรับคนเปิดส่วนคนที่ไม่ได้เปิดนะครับจะได้เป็นดาว หนึ่งพัน มาแทนเนาะอันนี้ตอนแรกพี่คิดว่าไม่ได้นะครับเคยไปลงมาแล้วแต่ก็ได้นะครับการที่เราลง Ice Queen นะครับหรือว่าดัน Portal ลับก็จะมีด่านบอกนะครับแต่ว่ามอนเนี่ยจะเป็นของอ่าอีเวนต์มาเลยนะครับก็เรียกเป็นอีเวนต์ได้ไหมเป็นมอนด่านตัวลับก็ไม่แน่ใจจะเป็นมอนน้ำแข็งนะครับง่ายๆเลยแล้วก็แพ้น้ำแข็งด้วยนะครับเลือดบอสจะอยู่ขึ้นอยู่กับว่าด่านที่เราได้น่าจะเป็นด่านที่เราได้นะครับยากขนาดไหนเนาะก็ยิ่งด่านหลังๆน่าจะยากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับพี่ได้ในด่านของเอ่อถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นด่านกูลนะครับอ่ะก็ไม่มีตัวฮิวแต่จะมีตัวที่มีโล่นะครับมีตัวน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็จะไม่ใช่มอนในด่านกูลนะครับวิธีการดู portal ว่าเป็นด่านอะไรก็จะมีบอกเนาะว่าอันนี้มันก็จะบอกนะครับว่า use อ่า use to enter a special stage นะฮะก็ง่ายๆเลยก็คือลงใช้ในการเข้าไปในด่านพิเศษนะครับอ่าแล้วก็มันจะมีด่านบอกเนาะต่อมานะครับอันนี้จะเป็นกูลซิตี้นะครับ act ที่เท่าไหร่มันก็จะบอกนะเป็น act หนึ่ง act สอง act สาม act สี่ act ห้า act หกนะครับอ่าถ้า act มากๆก็โดนเขาต่อยนะครับเอาเราเล่นนะ แล้วก็จะมีความยากนะครับก็คือเป็น challenge หรือว่าการท้าทายของเราก็คือเป็น shield enemy เนาะตรงนี้นะครับสีสีชมพูม่วงอ่ะเรียกเป็นชมพูแล้วกันเพราะมันออกถึงจะออกม่วงแต่ก็เป็นชมพูนะครับอ่าแล้วก็จะเป็น tier บอกนะครับยิ่ง tier สูงๆมันก็จะมีบอกนะครับว่าเราได้อะไรบ้างเนาะก็เป็น difficulty and reward นะครับคูณ สิบสี่จุดสาม ยิ่งตรงนี้เยอะนะครับยิ่งตรง tier เยอะแล้วก็ difficulty เนี่ยคูณเยอะแล้วก็จะมีโอกาสได้เป็น secret portal ได้เพิ่มนั่นเองนะครับมันก็จะมีบอกเนาะ change to drop a secret portal นั่นเองเนาะอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับก็จะมีบอกว่าเราลงไปกี่ครั้งแล้วหรือว่าลงได้กี่ครั้งนั่นเองเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบทุกแบบนี้ทุก patch เลยถ้ามีประตูให้วาร์ปแบบนี้นั่นเองนะอ่ะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีด่านปกติเลยแต่ว่าทีเนี้ยข้อพิเศษของการลง challenge พวกนี้นะครับหรือว่าเข้าไปใน portal เนี่ยการฟาร์มเงินหรือการเด้งเงินเนี่ยจะเด้งเป็นพิเศษนะครับได้เยอะเป็นพิเศษเนาะใครที่ดูคลิปสรุปอัปเดตจนจบก็มีพี่ จะเห็นว่าพี่แนบคลิปตอนที่ลงลองลงไปด้วยนะครับก็จะเด้งเงินเนี่ยแบบอินเลยนะครับเหมือนเราไต่หอเลยนะความยากก็คล้ายๆกันแต่จะไม่มีโล่บนหัวมอนหรือว่ามอนจะไม่แพ้อะไรเลยแล้วมอนก็จะไม่กันอะไรด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นมอนปกติเลยเนาะแต่ความยากของมันก็จะเป็นเรื่องของ challenge นั่นเองเราก็เป็นด่านนะครับยิ่ง tier สูงด่านจะเป็น Act หกขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะก็พี่ได้ tier สิบเอ็ดมาก็น่าจะไปลงใน stream เย็นนี้นะครับก็น่าจะลง stream ไปแล้วป่านนี้นะครับเห็นไหมเราเห็นได้ว่า tier ห้าอ่าสำหรับพี่นะครับสำหรับพี่นะถ้าลงคนเดียวแบบไม่มี unique นะครับแนะนำแค่ tier ห้าก็พอนะครับแค่ห้าก็ยากแล้วอ่ะแล้วก็ในประตูที่เราไม่ควรจะไปคนเดียวก็คือ High Cost นั่นเองนะครับเราสามารถลงได้ทั้งหมดน่าจะหกคนนะครับยิ่งเราลงคนเยอะๆเลือดมอนก็จะไม่เพิ่มนะครับ <laughs> งงไหมเออพี่พูดเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าลงเยอะไม่เกี่ยวกับเลือดมอนนั่นเองอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือยิ่งเราลงลงเยอะๆก็จะผ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะครับใครมี unique อยากโซโล่ก็แล้วแต่เราเลยนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับเผื่อใครงงก็คอมเมนต์ถามไม่ได้นะครับพี่จะได้ไปตอบไม่ก็อาจจะมาตอบในคลิปก็ลองดูกันนะครับว่าพี่ตอบในไหนเนาะอ่ะแล้วก็มีโค้ดล่าสุดมานะครับโค้ดแจกเป็นดาวนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจฟาร์มหรือว่าขาดดาวอีกนิดนึงก็ลองใส่โค้ดนี้ดูได้นะครับอ่ามันมี bug เป็นของประตูที่มัน เปิดแล้วมัน warp มัน bug นะครับมันไม่เริ่มเกมให้แล้วก็ออกเออแล้วก็หลุดมั้งไม่ก็อาจจะต้องรอนานจน ทำอะไรไม่ได้นะครับอ่ะก็จะมีโค้ดล่าสุดมานะครับเป็นอัปเดต เป็นโค้ดแก้ bug นะครับเรียกเป็นโค้ดแก้ bug แล้วกันเป็น Portal Fix นั่นเองนะครับสำหรับโค้ดเนาะก็ใครที่รู้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับคุณใส่ไปก่อนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอ่ะนี่เลยก็จะได้เป็นดาวห้าร้อยไม่รู้ว่าได้เพชรหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะครับก็ได้เป็นดาวเนาะแล้วก็ Cake Hunt ปลดเป็นเลเวลห้าสิบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่ฟาร์มได้สามสิบแปดแล้วไม่แน่ใจว่าจะถึงห้าสิบเมื่อไหร่นะครับก็อาจจะมีคนรีวิวไปแล้วนะสำหรับ Cake Hunt เค้กเค้กตัวใน Cake Hunt เลเวลห้าสิบนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมาพูดถึงเรื่องดาวนะครับเผื่อใครถามแล้วก็ตัวละครที่แนะนำตัวละครที่แนะนำให้เอาไปลงนะครับใครที่มีพุชชี่เดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงพุชชี่ด้วยนะครับมาดูกันว่าร่างไหนดีสุดนะสำหรับร่าง New Moon หรือว่าเป็นร่าง คนอื่นเรียกน่าจะเรียกว่า C Moon นะครับหรือว่าร่าง Made in Heaven หรือว่าร่าง Heaven ของมันนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวพี่ค่อยมาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก็ตัวที่แนะนำให้เอาไปลงก็คือตัว meta ปกติเลยนะครับถ้ายังไงพี่จะมาจัด tier list ให้ไม่ก็ไปดู tier list ของคนอื่นได้นะครับน่าจะไม่ต่างกันมากเนาะอ่ะใครที่มี unique ก็เอาไปเถอะครับอ่ะมันจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับแต่ตัวที่สำคัญจะมีทั้งหมดสามตัวหลักๆนะครับตัวฟาร์มเงินตัว slow นั่นเองนะอ่ะก็สามตัวของพี่ก็เป็นสปีดวากอนกับบูมาเนาะก็สองตัวแล้วนะครับก็ตัว slow อีกตัวนึงจะเป็นเอมิเลียหรือว่าเป็นเจ้าโมจิก็ได้นะครับเป็นคาตาคุริก็ได้นั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่เหลือก็แนะนำเป็นตัว damage ดีๆเนาะก็เป็นตัวต้นเกมสักตัวสองตัวนะครับแล้วก็ตัว late game ตัวหนึ่งนะครับอ่าเรื่องตัว late game กับตัวต้นเกมเราจะต้องดูราคาของมันเนาะยิ่งราคาแพงอย่างพุชชี่นี่ในขั้นที่สองเนี่ยในขั้นซีมูนก็จะเป็นตัวต้นเกมเล่นได้นะครับส่วนพุชชี่ในขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว late game เนาะก็พูดกันไว้ตรงนี้เลยนะเผื่อใครอยากเอามาเล่นเนาะ ตัวต้นเกมส่วนมากพี่คิดว่า Puchi อาจจะรับได้ดีกว่าสำหรับร่างสองนะครับก็ไม่รู้ทำไมนะครับแต่ก็จากที่ลองใช้มามันก็เป็นอย่างนั้นจริงนะถึงตัวละครในร่างที่สามเนี่ยมันจะตีเร็วกว่าร่างแรกก็เถอะนะครับแต่ก็พี่รู้สึกว่าเอาร่างสองไปเล่นง่ายกว่านะครับไม่รู้ว่าทำไมมันจะตีช้ากว่านะ แล้วก็ระยะมันห่วยกว่าด้วยถึงอันนี้จะเป็นดีวายก็เถอะนะครับอันนี้เป็นร่างสามเลยนะ ก็ช่างมันไปละกันนะครับเดี๋ยวพี่ค่อยมาพูดถึงอีกทีนึงส่วนตัวพวก Jotaro ก็เล่นได้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะก็พวก Jotaro พวกเวเทอร์ตัวนี้ก็ใช้ได้นั่นเองนะครับก็เหมือนเราลง challenge ปกตินะครับก็อาจจะง่ายกว่านิดนึงเพราะว่ามันมีการได้เงินให้เรามากขึ้นนะครับ Aizen เล่นได้ Aizen เก่งนะสำหรับต้นเกมนะแต่ late game ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีมันก็แพงไปบางทีก็ตีมอนไม่ทันนะครับเพราะมอนวิ่งมันมีมอนวิ่งด้วยนะครับมันก็ต้องดูด่านที่เราลงนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มดาวแล้วก็เรื่องของ portal นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะชื่ออะไรพี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะเพราะว่าไม่รู้จะขึ้นเป็นหัวข้ออะไรมันสำคัญหมดเลยนะครับอ่ะก็ เผื่อใครงงก็ลองย้อนย้อนคลิปไปดูได้นะครับพี่คงไม่พูดซ้ำเพิ่มเนาะก็ย้อนคลิปได้คลิปมันดูซ้ำได้นะครับส่วนวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ